ตามพาสปอร์ตนะครับนะเข้าใจนะ แล้วก็ อย่าเซ็นผิดนะครับ ถ้าเซ็นผิดมันจะเสียเวลา มันต้องไปถ่ายเอกสารมาใหม่ ต้องไปเซ็นใหม่ มันเสียเวลา นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาตกลงกันก่อนนะครับ ถ้าใครเซ็นผิดจะให้วิ่งขึ้นลงบันได3 รอบ โอเคไหม
นะ
นะค่อยๆเซ็นนะครับ อย่าไม่เหมือน100%ก็ได้ แต่อย่าให้ผิด อย่าไปเซ็นซ้ำ นะ โอเค ให้เราเซ็นตามพาสปอร์ตนะครับ เซ็นด้านล่างตรงกลางตรงนี้
หน้าพาสปอร์ตนะ
ไม่ต้องเซ็นสำเนาถูกต้องเลย
ไม่ต้องครับ ไม่ต้องครับ แล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรที่ติดต่อได้ข้างล่าง ใช่ ด้านล่างชื่อเลย แล้วก็เบอร์โทรเซ็นแค่หน้าพาสปอร์ตหน้าเดียวนะครับ ต่อไปไม่ต้องเซ็นเบอร์โทรแล้วนะ หน้าต่อไป ไปทีละหน้านะครับ ใช่ เบอร์โทรด้านล่างเลย
จะได้ไม่ต้องเขียนซ้ำ
ผมนี่ต้องลายเซ็นเลยใช่ไหม
ใช่นี่หาตามนี้เลย
ที่นี่เหมือนมัน
ใช่ค่ะ
ผมมีกระดาษ
มาหน้าถัดไปนะครับ
ผมขอกระดาษ
หน้าถัดไปเบอร์โทรไม่ต้องเซ็นแล้วนะครับ ให้เซ็นตามพาสปอร์ตครับ เซ็นข้างๆนี่เลยครับ ข้างๆโบดำเลย
เซ็น ที่ไหน
เซ็นงาน
เซ็น
เซ็นตรงนี้เลยครับ ด้านล่าง หน้าถัดไปเหมือนกันครับ ด้านล่างนะครับ
ตัวใหญ่ๆก็ได้
ใช่ค่ะ
ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลย
มันคืออย่างนี้ แบบนี้ได้ไหม
มันมีแค่ขีดตรงนั้นเฉยๆไม่เป็นไรเซ็นลงไปเลยครับ
ได้ ค่ะ แต่ว่าไม่ต้องไม่พยายามเขียนซ้ำอะค่ะแบบเขียนแค่ครั้งเดียวให้มันยาวไปเลย
ที่ทำไว้ไม่ต้องเซ็นนะครับ
อันนี้ก็เขียนตรงนี้เลยนะ
หน้าถัดไปสงสัยไหมที่นี่ใคร
ของเจ้าเขียนว่าเขียนนี้เลย
หน้านี้เอง
เดี๋ยวก่อนนะครับ
หน้าทนายเอง
บางคนเก้า
อันนี้
เออแม่
ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ
เขียนคือกัน
นะการที่เรามาเซ็น affidavit นะครับ มันคืออะไร โรงงานงานโรงงานที่จะเดินทางไปอิสราเอลทุกคนเราต้องมาเซ็นเอกสาร เพื่อมายืนยันตัวตนที่สถานทูตนะครับนะว่าเรามีตัวตนจริง จะเดินทางไปอิสราเอลจริง ๆ แล้วก็มีทนายเซ็นรับรองให้เราไป นะครับ เข้าใจหรือยังไอ้นี่ใคร
ทนาย
ทนายนะครับนะแล้วก็ผมจะอธิบายเรื่อง วีซ่าให้ฟังนะครับ หลายคน ชอบถามว่า พี่จะได้บินเมื่อไหร่เซ็นแล้วจะได้บินเมื่อไหร่ นะครับ โบแดง
เซ็นสีดำเลย
ที่เรามาเซ็น ที่เรามาเข้าสถานทูต นะเรามาเซ็นก่อนเซ็นหลังก็ได้ ก่อนบินนะคือเซ็นได้หมด แต่ทุกคนต้องมาเซ็นก่อน แต่ทุกคนต้องมาเซ็นนะครับ ไม่ใช่ว่าเซ็นแล้วได้ไปเลยนะครับ
หืม
วีซ่าจะมีอยู่สองอย่าง
เซ็น
อันดับแรกคือวีซ่าที่เรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นสิบอกดอกอย่าฟ้าว
ยื่นไป นะไม่ว่าจะเป็นผลตรวจโรค CID อะไรต่างๆ ยื่นไป แล้วก็นายจ้างตอบกลับมานะครับ ว่าวีซ่าผ่านแล้ว อันนี้คือวีซ่าชุดแรก นะ อันที่สองคืออะไร ใบขาวก็คือใบเรียกตัว ถ้ามีใบขาวมาเราถึงจะชัวร์100%ว่าเราจะได้บินนะ ถ้าใบขาวยังไม่มา ยังไม่ชัวร์เข้าใจไหมครับนะ ถ้าไม่ต้องมาถามโรงงานเอ้ยไม่ต้องมาถามพนักงานไม่ต้องมาถามสายงานหรอกว่าจะได้บินเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับนายจ้าง จะช้าจะเร็ว จะยกเลิกจากอะไรมีหมดนะครับนะ ถ้าถามสายงานถ้ามาถามพนักงานตอบได้คำเดียวลุงป้อม
ไม่รู้
นะ
แล้วส่วนใหญ่ได้โบขาวมา แล้วประมาณอีกกี่วันครับ
ถ้าใบขาวมาไม่เกิน3อาทิตย์หรือ3 เดือน
30 วัน
30
ไม่เกิน30 วัน
ต้องบินก่อน30 วัน
ถ้าใบขาวมาต้องบินก่อน
30 วัน
ถ้าเขาสแตมป์วีซ่าให้แล้ว ไม่เกิน30 วันต้องบินแล้ว เข้าใจไหมครับนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาถามไม่ต้องไปถามสายงานหรอก เราอยู่บ้านเฉยๆนะครับนะถ้าถามไปก็ได้คำตอบเดียวนะครับ แต่ถ้านายจ้างส่งเรื่องมาแล้วส่งใบขาวมาแล้วเขาจะแจ้งเองนะครับนะก็ไปกู้หนี้ยืมสินได้เลยตอนนั้นนะเข้าใจนะครับนะเข้าใจแล้วก็เซ็นลงไปเลยครับ อย่าตะแคงไปไหนนะครับ ให้เซ็นตรงนี้นะครับ
อันนี้คือดำ
ดำๆก็เซ็นไปเลยครับ ไม่ต้องไปสนใจมันนะอย่าตะแคงข้างนะแข้งข้างแข้งขวาไม่เอานะครับ
สามรอบนะ
ใครเซ็นผิดจะให้วิ่งนะ
ข้างล่างนี้ได้
ได้ได้จ้ะ
นะถัด
ต่อเลย
ค่ะพี่
นะถัดไปครับ ให้เราดูชื่อนามสกุลที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เลขพาสปอร์ตว่าตรงกับพาสปอร์ตของเราหรือเปล่า
เอาไม่เป็นไรรายชื่อเหรอ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ใช่เอาอันนี้ใช่ไม่เป็นไรเอาดูเช็คอันนี้ให้มันถูกต้องกับของเรามันจะมีหน้าที่มีเลขท้ายแล้วก็มีชื่อมันเดี๋ยวพี่เช็คตามเลขเอกตามพาสเป็นเลยเลขท้าย
ถูกหรือเปล่าครับของใครไม่ถูกรีบแจ้งนะครับ ถ้าถูกแล้วก็เซ็นลงไปเลยด้านล่าง ต่อไปหน้าถัดไปจะเป็นหน้าที่พับไว้นะครับ ทุกคนจะมีหน้าที่พับไว้อย่าแกะมันออกมานะครับนะให้มันพับไว้
ผ่าน
นะ
ผ่านผ่าน
พรุ่งนี้เราต้องไปเซ็นหน้านี้นะครับนะ พรุ่งนี้ค่อยเซ็นนะครับ พรุ่งนี้ต้องเซ็นตรงไหน
ใส่เป็น
นะครับต้องลายเซ็นนะไม่ใช่ไปเซ็นด้านล่างเหมือนวันนี้นะ วันที่ไม่ต้องเขียนนะครับ นั่น ข้ามไปเลย ต่อไปจะเป็นหน้านี้นะครับข้างบนโล่งๆอย่าไปเซ็นนะครับเซ็นด้านล่าง
ข้างล่างพี่ข้างสุดเลยค่ะ ข้างล่างข้างล่างค่ะ
ข้างล่างนะข้างบนลานกว้างๆอย่าไปเซ็นมันให้จะให้10 ล้อจอด โอเคหน้าถัดไปครับ หน้าถัดไปจะเป็นภาษาถั่วงอกนะ มันจะมีอยู่3หน้าเซ็นลงไปเลยครับ3หน้า
เซ็นข้างล่างเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ไอ้ที่คนที่ห้อยไว้ระวังตกนะระวังชุดมันตกนะครับ เก็บด้วย คนที่ห้อยไว้อะ มันจะตกนะ
เซ็นทั้งสามหน้า
ใช่ค่ะพี่
เนี่ย
อันนี้เสร็จแล้วหน้าถัดไปนะครับ มันจะเป็นชุดที่2นะครับมันจะเหมือนชุดแรกทั้งหมดเลยนะครับให้เราเซ็นทุกหน้ายกเว้นหน้าที่พับไว้ นะครับ
ต้องได้วิ่งแล้วแหละ เดี๋ยวค่อยไปเซ็นชุดก่อน พี่ต้องได้วิ่ง3 รอบแล้วนะ
อืมครับ
ให้เซ็นทุกหน้ายกเว้นหน้าที่พับไว้นะครับเซ็นเหมือนชุดแรกนะครับ
คือเก่าละ
มีเจอเปิดขึ้น
ไม่ต้องไปซ้ำไม่ต้องไปซ้ำ ไม่ต้อง
เริ่มพอเสียแล้ว
ครับ
ผ่านไป โอเค
ใครที่เสร็จแล้วมาให้ตรวจดูก่อนนะครับ ใช่ ไปตรวจของคนนั้นก่อนเลย วิ่งไปแก้เลย
<laughs>
ไม่พี่
ฮะ
เปล่าครับ
อันนี้เขาตรวจให้หรือยัง ชุดเล็กเอาไปยัง
เออ นาย
ผู้หญิงก็ นส หรือว่านาง
นางสาวก็ได้
นางสาวก็ได้
นี่หว่า ว่ากูมองหมด
เอาตัว
ที่เดี๋ยวนี้
คนที่มาใหม่ไปเลย
ใช่ไหม
เซ็น เซ็น
ไม่คะ ไม่เซ็นเหรอ
อ่ะ ยังไม่เซ็นอ่ะ
ลายเซ็น
ตรงกลาง
ใช่ค่ะ
นะครับ ช่องที่สอง ให้เซ็นตามพาสปอร์ตนะครับ
โอเค
คนที่มาใหม่ ช่องข้างบนช่องแรก ชื่อนามสกุลเต็ม ช่องที่สอง เซ็นตามพาสปอร์ต มีนายด้วยนะ ช่องแรก เอาแถวล่างนะครับ แถวล่างเซ็นแค่ช่องเดียวนะครับ ช่องตรงกลาง เซ็นตามพาสปอร์ต โอเค หน้าสองครับ หน้าสองเซ็นแค่บรรทัดสุดท้ายนะครับ หน้าบรรทัดสุดท้าย เซ็นตามพาสปอร์ต
ค่ะ ตรงนี้จะอะไรสิ
ชุดเล็กใครที่เสร็จแล้วส่งขึ้นมานะครับ รวบรวมมาเลย
ตรงลายเซ็นค่ะ
ไม่ต้องตรวจอ่ะ ไม่ต้องตรวจ
ที่ไหน ที่แรก
ครับ วันนี้จะมาอบรมขั้นตอนการขึ้นไปเซ็นเอกสารที่สถานทูตนะครับ ขอให้เราทุกคนตั้งใจฟังนะครับ หลักๆของเรานะครับจะมีอยู่ 3 ขั้นตอนนะครับ ก็คือการรอเข้าคิวข้างล่างนะครับ แล้วขั้นตอนการขึ้นไปข้างบน แล้วก็เข้าไปเซ็นแล้วก็ออกมานะครับ 3 ขั้นตอนนะครับ เอกสารนะครับของเราทุกคนนะครับพรุ่งนี้จะให้เตรียมไปนี้นะครับ เอกสารชุดนี้ที่เราเซ็นวันนี้นะครับ อันนี้ถือเป็นลายเซ็นของเรานะครับ พรุ่งนี้อย่าถามนะครับพี่เซ็นนามสกุลด้วยไหม พี่เซ็นยังไง วันนี้เซ็นยังไงพรุ่งนี้ไปเซ็นอย่างนั้นนะครับ โอเคนะครับ หน้าแรกของเราทุกคนเราเซ็นหมดแล้วเนาะแล้วก็เซ็น มีเบอร์โทรเนาะที่น้องๆเขาให้ว่างไว้นะครับพรุ่งนี้นะครับที่เราจะไปเซ็น เมื่อกี้ได้เปิดดูยังครับ เปิดดูแล้วนะครับ มันจะมีอยู่2ชุดเนาะพรุ่งนี้เราไปเซ็นต่อหน้าเขา2ชุดนะครับ โอเคนะครับ ผมจะอธิบายขั้นตอนการขึ้นไปก่อนนะครับ เราไปถึงพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะแจ้ง ว่าของใครอยู่ที่ลำดับที่เท่าไหร่เนาะก็จะขึ้นไปตามลำดับ อย่างเช่นผมบอกว่า1ถึง10นะครับ มาเข้าแถวก่อนนะครับ1ถึง10ก็มา1ถึง10ใกล้จะหมดแล้ว เหลือประมาณ 2-3 คนละ ที่เหลือ10ถึง20ก็มาตามนะครับเขาจะไม่ให้ออกันอยู่ข้างหน้าทั้งหมดเขาจะไม่ให้ไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะเราก็อยู่ตรงข้ามกันมองเห็นกันแหละเนาะก็พยายามเข้าไปตามคิวนะครับ การเข้าไปนะครับก็คืออย่างแรกเลยก็คือเอกสารของเราพร้อมกับบัตรประชาชน แนบไปเลยครับ บัตรประชาชนครับเราจะใช้ตั้งแต่ข้างล่างเลยเนาะข้างล่างก็จะ เป็นการยืนยันตัวตนว่าเราชื่ออะไรนามสกุลอะไรอยู่ที่ไหน เป็นตัวเราจริงหรือเปล่านะครับ เขาจะถามชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด แล้วก็ที่อยู่ของเราตามข้อมูลบัตรนะครับ แล้วก็ พอขึ้นไปนะครับ สถานทูตเราอยู่ชั้น 25 นะครับ ถ้าเจ้าหน้าที่มีคนขึ้นไปด้วยเขากด 25 เราก็ไม่ต้องกดเนาะถ้าไม่มีใครกดเราต้องกดเองนะครับเขาอาจจะให้ขึ้นไปทีละ 2-3 คนเนาะแล้วแต่เจ้าหน้าที่ในวันนั้นๆนะครับ ถ้าไม่มีใครกดลิฟต์ให้เราต้องกดขึ้นไปเองเนาะชั้น 25 นะครับ ขึ้นไปถึงชั้น 25 ปุ๊บเจ้าหน้าที่เขาก็จะมีระบบ Security เขาอีกครั้งหนึ่งเขาก็จะให้ไป ทางด้านถ้าเราขึ้นลิฟต์ฝั่งซ้ายนะครับ ออกไปก็จะต้องไปทางขวาก่อน ถ้าเราขึ้นลิฟต์ฝั่งซ้ายมือไอ้ฝั่งขวามือตัวเองนะครับ ตอนออกเราก็ต้องไปทางซ้ายนะครับเขาจะมีระบบ Security อีกชั้นหนึ่งเขาจะถามเหมือนกันแหละ แล้วก็เขาจะให้ ผ่านระบบสแกนเข้าไปนะครับ แต่ต่อไปอาจจะ เมื่อวันนี้เขาขอความร่วมมือมานะก็คือว่า ให้เก็บโทรศัพท์เก็บกระเป๋าสตางค์ไว้ในรถเลย ไม่ต้องเอาไปเลย มันจะได้ไม่ต้องไปสแกนยุ่งยาก เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเราก็ต้องไปรอการสแกนเข้าเครื่องสแกนอีกยุ่งยากนะครับ หลายขั้นตอนเขาก็เลยแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ให้เก็บโทรศัพท์เก็บกระเป๋าสตางค์ทุกอย่างไปเลย ก็คือเอาไปเฉพาะเอกสารที่เซ็นมันจะได้ผ่านการตรวจได้ง่ายมากเนาะเพราะอย่างวันนี้คนเราเข้าไปพรุ่งนี้ก็เราจะเข้าไปตั้ง30 คน มันค่อนข้างเยอะเขาก็เลยอยากจะทำเวลาเนาะเร็วๆเพราะบริษัทอื่นเขาก็รออยู่ เราเสร็จจากระบบ Security ที่ตรวจชั้น2ชั้น 25 ข้างบนนะครับ เจ้าหน้าที่เขาจะชี้ให้เอาบัตรให้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่นั่งอยู่นะครับตำรวจก็จะชี้ไปให้ที่ประตูนะครับ ประตูนะครับจะสังเกตนะครับมันจะมี รูปกระดิ่งนะฮะสีขาวๆอยู่ตรงกล่องสีดำๆเรากดตรงกระดิ่งนั้นนะครับ มันจะมีสัญญาณเหมือนโทรศัพท์นะครับดังตืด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 เมื่อไหร่ที่ยาวตืดยาวๆก็คือเจ้าหน้าที่เขาเปิดประตูให้แล้ว เราก็ผลักเข้าไปได้เลยนะครับ ขาออกเหมือนกันขาออกมามันก็จะมีรูปมือสีแดงๆเนี่ยชี้ไปทางตรงข้างๆประตูแล้วก็จะมีกากบาทสีแดงๆนะครับ เรากดตรงกากบาทนะครับ เสียงสัญญาณเหมือนเดิมครับ ดังตืดยาวๆเมื่อไหร่เราก็ดึงนะครับ ขาออกดึงนะครับ เมื่อเราเข้าไปถึงข้างในนะครับ ขอให้ทุกคนเตรียมเอกสารพร้อมนะครับ พร้อมบัตรประชาชนนะครับ เข้าไปถ้าสมมติคนแรกก็คือยื่นเข้าไปได้เลยเนาะ ทักทายเขาก่อนเนาะแล้วก็ยื่นเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วเขาก็จะเอาบัตรประชาชนไปแล้วก็จะถามเรา คนต่อไปที่มานะครับ ให้ยื่นเอกสารเลยครับ ก็คือบัตรประชาชนเราแนบอยู่แล้วเนาะยื่นเข้าไปในช่องนั้นเลยนะครับ ถ้ามันจะมีช่องที่สำหรับเซ็นที่เขาสัมภาษณ์เห็นอยู่เนาะแล้วก็ใครสัมภาษณ์เสร็จก็ขยับมาซ้ายมือของตัวเองเลยเนาะมาเซ็นตรงนี้ คนใหม่ก็ต่อเลยนะครับ ไม่ต้องไม่คือเห็นว่าเขาออกไปปุ๊บข้างๆปุ๊บเราก็แทรกเข้าไปเลยนะครับทำให้มันเป็นอัตโนมัติเลยเนาะมันจะได้เพื่อความรวดเร็วในการเซ็นนะครับ ก็คือเหมือนกันทุกคนเขาถามเสร็จเขาก็จะเอาเอกสารคืนเรา เซ็นเสร็จเมื่อไหร่ เขาถามจนถึงว่า เอกสารเรามาเซ็นด้วยความยินยอมด้วยตัวเองหรือว่าบังคับมาเซ็นถ้าบอกว่าโอเคยินยอมด้วยตัวเองเขาก็จะเอาเอกสารชุดนี้คืนให้เราปุ๊บตอนนั้นแหละพี่ก็จะเปิดเอกสารให้เราเซ็น เราก็ขยับมาได้เลยเราถึงจะวางโทรศัพท์นะครับ ขั้นตอนการเข้าไปถึงนะครับอธิบายอีกทีหนึ่งเนาะยื่นเอกสารเข้าไปปุ๊บนะครับ ยกหูโทรศัพท์เลยครับโทรศัพท์ก็วางไว้ข้างๆไม่ต้องไปแขวนนะมันจะเสียเวลาในการโทรใหม่ ก็วางไว้ข้างๆเลยเนาะคนต่อไปมันจะได้หยิบได้เลยเนาะก็คือยื่นเอกสารเสร็จปุ๊บหยิบโทรศัพท์มาฟังเขาสัมภาษณ์นะครับเขาจะถามเราว่าชื่อนามสกุลอะไรครับแล้วก็บอกไปวันเดือนปีเกิดครับ วันนี้ มาเซ็นเอกสารเข้าใจหรือยังครับเข้าใจไหมครับ เข้าใจเนาะมีอะไรแก้ไขไหม
ไม่มี
ไม่มีนะครับมีใครบังคับมาเซ็นหรือว่ามายินยอมมาเอง
ไม่มีครับมาเองโดยสมัครใจ
ภาษาไทยครับภาษาไทยแต่พี่เขาจะทำเวลานะครับพี่เขาจะพูดเร็วมากเร็วกว่าผมอีกบางคนบอกว่าอะไรนะถ้าไม่เข้าใจก็อะไรนะครับได้นะครับ
จ้ะ กดรีโมท
พยายามฟังนะครับบางทีถ้ามีลูกค้าคนอื่นมันเสียงดังเนาะเพราะฉะนั้นก็ตั้งใจฟังหน่อยนะครับเขาจะพูดเร็วนิดนึงเนาะ
แฟนนะกดรีโมท ไอ้กล่องแล้ว พี่ดูที
เสร็จแล้วเขาถึงขั้นตอนที่เขายื่นเอกสารออกมาให้เราปุ๊บเราก็ขยับมาเพื่อให้คนอื่นเข้าไปต่อนะครับคนอื่นเห็นเพื่อนที่นั่งอยู่ตรงนั้นขยับปุ๊บเรายื่นต่อเลยนะครับเข้าไปถึงข้างในไม่จำเป็นต้องเรียงคิวแล้วนะครับก็คือใครเข้าไปถึงก่อนคนนั้นยื่นก่อนเลยนะครับโอเคเนาะ
มันโดนรีโมทไอ้สีส้มมันอะ
เซ็นตามนั้นเสร็จปุ๊บเราเซ็นเอกสารนะครับบางคนสัมภาษณ์เสร็จจะออกไปเลย คุณมาทำอะไรครับ คุณมาเซ็นเอกสารยังไม่ทันเซ็นเลยคุณจะออกไปได้ไงใช่ไหมครับเข้าใจไหมครับ เราต้องไปเซ็นเอกสารชุดนี้นะครับ2แผ่นที่เราเหลือไว้นะครับเซ็นเสร็จปุ๊บโอเคเอาบัตรประชาชนของเรากลับได้เลยลงไปได้เลย หรือใครจะรอเพื่อนลงไป2คนก็ได้ขาออกเหมือนกันครับอย่างที่บอกนะครับ มือสีแดงๆเนาะแล้วก็ตรงกากบาทตรงปลายนิ้วมือนะครับ กดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ออกได้เลย
จำได้ไหมครับ ครับ จำได้ไหม สถานทูตอยู่ชั้นไหน
ชื่อนามสกุลครับ
นายสุรเมธ เจริญชัยครับ
วันเดือนปีเกิดครับ
20 พฤษภาคม 2537
เกิดที่จังหวัดอะไรครับ
น่านครับ
ฮะ
น่าน
จังหวัดอะไรครับ
น่าน
อยู่หรือว่าเกิด
เกิดอยู่กรุงเทพครับ
สถานที่เกิดนะพี่ดูพาสปอร์ตนะครับพาสปอร์ตใครอยู่ที่จังหวัดอะไรนะครับ ของเขาเกิดอยู่กรุงเทพนะ อยู่ที่น่านนะครับ วันนี้ ไปทำงานอะไรครับ
ลำเลียงสินค้าพ่วง
มีครอบครัวที่อิสราเอลไหมครับ
ไม่มีครับ
วันนี้มีใครบังคับมาเซ็นไหมหรือมาด้วยความสมัครใจ
ไม่มีใครบังคับมาครับ
อะไรพี่เห็นว่าเขาไปปุ๊บก็รีบมาเลย เขาจะกวักมือเรียกมามามา ไม่รีบมาเลย ชื่อนามสกุลครับ
ธนง งามแม่บุญ
วันเดือนปีเกิดครับ
17 ธันวาคม 2535
เกิดที่จังหวัดอะไรครับ
สุรินทร์ครับ
ไปทำงานอะไรครับ
จัดเรียงสินค้า
มีครอบครัวที่อิสราเอลไหมครับ
ไม่มีครับ
เอกสารอ่านเข้าใจหรือยังครับ
เข้าใจแล้วครับ
มีอะไรแก้ไขไหม
ไม่มีครับ
วันนี้มาด้วยสมัครใจหรือไม่มีใครบังคับมาไหมครับ
ไม่มีครับ สมัครใจครับ
พรุ่งนี้มันจะไม่เสียงดังขนาดนี้นะลูกผมโทรศัพท์มาคุยเสียงเบามาก
เบาแล้วก็เร็วมากเลยเร็วกว่านี้นะ ชื่อนามสกุลครับ
ปริภาคการครับ
วันนี้ปีเกิดครับ
26 สิงหาคม 2528 ครับ
เกิดจังหวัดอะไรครับ
นครพนมครับ
ไปทำงานอะไรครับ
หลักสูตรมาจริงครับ
มีครอบครัวที่อิสราเอลไหมครับ
ไม่มีครับ
เอกสารอ่านเข้าใจหมดแล้วใช่ไหมครับ
ได้
มีอะไรแก้ไขไหม
ไม่มีครับ
วันนี้มีใครบังคับมาไหมครับหรือมาด้วยความสมัครใจ
ไม่มีครับมาทำงานความสมัครใจครับ
ไปทำค่าเซ็นด้วย
เรา
แล้วเร็วเห็นเขาออก
ไปทำงานตำแหน่งไหน
นี่นะ